สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ KruLinInner จะพาเด็กๆ มาเล่นเกมคำตรงกันข้ามค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเล่นเกมกันเลยค่ะ ข้อหนึ่ง คำว่าอ้วนตรงกันข้ามกับคำว่าอะไร เฉลย คำว่าผอมค่ะ ข้อสอง รวยตรงกันข้ามกับคำว่าอะไรคะ เฉลย คำตอบก็คือคำว่าจนนั่นเองค่ะ ข้อสาม หน้าตรงกันข้ามกับคำว่าอะไร เฉลยค่ะ คำตอบก็คือคำว่าหลังนั่นเองค่ะ ข้อสี่ ตาย เฉลยคำว่าตายตรงกันข้ามกับคำว่าเป็นนั่นเองค่ะ ข้อห้า บน เฉลยนะคะคำว่าบนตรงกันข้ามกับคำว่าล่างค่ะ ข้อหก เปิด เฉลยคำว่าเปิดตรงกันข้ามกับคำว่าปิดนั่นเอง ข้อเจ็ด แพง เฉลยคำว่าแพงนะคะตรงกันข้ามกับคำว่าถูกค่ะ ข้อแปด ร้อน เฉลยค่ะคำว่าร้อนตรงกันข้ามกับคำว่าเย็น ข้อเก้า สว่าง เฉลย สว่างตรงกันข้ามกับคำว่ามืดค่ะ และข้อสุดท้ายข้อสิบ สั้น เฉลยค่ะคำว่าสั้นตรงกันข้ามกับคำว่ายาวนั่นเองค่ะเด็กๆ เป็นยังไงคะทำได้กี่ข้อกันเอ่ย ถ้าเด็กๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย